สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับ วันนี้ Bike Photography จะพาทุกคนมาซ่อมพัดลมนะครับ หน้าร้อนมาถึงแล้วนะครับ ยังไงพัดลมคือสิ่งจำเป็นอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ยถ้ามันเกิดการชำรุดเสียหายมันก็ได้รับความเย็นได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อย่างของผมวันนี้เนี่ยที่รื้อออกมาทั้งหมดกระจัดกระจายขนาดนี้เนี่ยก็คือมันต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่สุดนะครับ ที่ทำให้มันเกิดแรงหมุนได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอะไหล่พัดลมแต่ละชิ้นว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ปัญหาที่ผมที่จะแก้ไขวันนี้ผมซ่อมอะไรมันนะครับ แล้วมันเกิดจากอะไรทำไมถึงได้ซ่อมถึงได้รื้อเยอะขนาดนี้นะครับ Hatari รุ่น สิบแปด นิ้วนะครับ ดูใบพัดของเขานะครับ นี่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใหญ่มาก อันนี้อาการของเขาก็คือว่าเขาหมุนเบานะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สามนี่แบบหมุนเบามาก หมุนเท่ากับเบอร์หนึ่งอะงอนบอกว่าไปเปลี่ยน cap หรือว่า C นะครับ ที่จริง C ไม่ได้เสียนะ ปัญหาจริงๆก็คืออ่าในส่วนของบูชนะครับ บูชแล้วก็แกนนะครับ แกนพัดลมที่มันเสียหายมันเกิดจากการใช้งานมานานนะครับ อย่างอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนส์กล้องแป๊บนึง เมื่อวานไปซื้อมาทั้งหมดเนี่ยหมดเจ็ดสิบบาท ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่า ผ้าสักหลาดหรือว่าผ้าชุบน้ำมันนะครับ มันทำหน้าที่ในการที่จะซับความร้อนที่เกิดจากแกนนะครับ หมุนเนี่ยนะครับ ผ่านบูชเป็นการระบายความร้อนผ่านน้ำมันนะครับผมถ้าอันเนี้ยมันหมดอายุครับ หรือว่ามันเสื่อมมันขาดมันยุ่ย มันไม่มีน้ำมันในนี้แล้ว แกนเราก็จะระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ก็ไม่ได้แพงนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับ ส่วนที่สองที่ผมเปลี่ยนก็คือบูชครับ อันนี้เป็นบูชทองเหลือง มันก็เริ่มจะมีรอย โดยสังเกตจากแกนแกนของเขา อันนี้แกนเดิมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันเริ่มสึกหรอเห็นไหมครับร่องตรงนี้มันก็เลยทำให้อาการส่ายของพัดลมผมอะมันทำไม่ได้ พอหมุนไปมันก็กึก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 นะครับสายได้บ้างไม่ได้บ้าง ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุด โดยมันจะเป็นชุดเนี้ยคือชุดแกนสายพัดลมนะครับ ส่วนแกนนี่ก็ตัวละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท แกนใหม่นะครับ สาเหตุที่ผมต้อง mark ไว้แบบนี้ก็ ตรงนี้มันไม่มีร่องนะครับ มันมีร่องเหมือนเหมือนตัวเดิม ก็คือว่าเราจะเอาเอาปลอกสีดำๆนี่แหละนะครับ มาเป็นตัวกั้นบูชนะครับ ไม่ให้มันวิ่งเข้าไปหา ตัวทุ่นนะครับผม วิธีถอดทุ่นก็ใช้ท่อ พี วี ซี หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ลักษณะกลมๆยาวๆนะครับ เอาทุ่นเนี่ยนะครับกระแทกลงกับพื้นนะครับ มันก็จะหลุดออกมาหลุดออกมาเรื่อยๆ ถอดไม่ยากนะครับ วิธีถอด หลายคนเวลาถอดเนี่ยมักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับทำลวดขาดนะครับ ลวดตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ถอดประจำแล้วก็อาจจะดึงแรงเกินไปลวดตรงนี้ก็จะขาด ลวดตรงนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ เห็นสายไฟตรงนี้ไหมครับ มันวิ่งมาจาก ด้านล่างของเครื่องนะครับ ไปหาปุ่มสวิตช์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ มันก็จะทำหน้าที่เป็นขดลวดแต่ละชั้นที่เหนี่ยวนำกระแสไฟไม่เท่ากันนะครับเขาเรียกว่าเทอร์โมสตัตนะครับ ก็คือเป็นตัวตัดจะให้ดูค่าของเขานะครับ ถ้าตัวนี้เสียขาดก็จะทำให้พัดลมไม่ติดเปิดติดแต่ไม่หมุนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โมสตัตขนาดร้อย ร้อยสี่สิบห้า องศา C สองแอมป์ เอช หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ก็หมายความว่ามันทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ถ้าขดลวดนี้ร้อนมากเกินไปเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา มันก็จะขาดเป็นเหมือนฟิวส์นะครับ หรือว่าช่างบางคนก็จะเรียกว่าฟิวส์ ฟิวส์เทอร์โมสตัทนะครับ หรือว่า อ่าเป็นตัวที่ตัดความร้อนนั่นเองนะครับ ลักษณะนี้ส่วนมากก็จะมีติดตั้งไว้บางคนก็บอกว่าต่อตรงเลยนะครับ ผมไม่ขอเสี่ยงดีกว่านะครับ บ้านคุณอาจจะราคาหลายสิบล้าน หรือว่าไม่รู้นะครับ ทรัพย์สินของเรารักษาไว้ให้ดีอย่าอย่าเอาความมักง่าย การใส่ใจเล็กๆน้อยๆนี่มันหลุดหายไปนะครับ เอาความปลอดภัยไว้ดีกว่านะครับ หาซื้อใส่ซะนะครับ อย่างน้อยมันก็เป็นฟิวส์มันจะขาดไปในตัวเสร็จแล้วพอเราลื้อออกมาเนี่ยเราก็เอา cable tie รัดไว้นะครับ เนี่ยนะครับ รัดไว้ผมก็รัดไว้แต่ตัวขดลวดนี้จะมันจะขาดนะครับ ถ้าขาดนี่ก็เป็นเรื่องนะแล้วก็ต่อ ต่อไม่ได้ก็เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเราเอา บูท ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ตำแหน่งบูทจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับร่อง ตัวนี้อาจจะต้องตอกช่วยนิดนึงนะครับ ก็ ตอกเข้าลงไปเลยครับ จนได้ระดับที่เราต้องการนะครับ เนี่ยครับ จนได้ระดับที่เราต้องการนะครับ พอดีหรือยัง จากนั้นก็มาวัดเทียบกับแกนตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็มันจะเป็นที่มาของแหวน แหวนตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไป อันนี้ก็เขย่าลงไปนะครับ จับตอกลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ จับแล้วก็ตอกเข้าไปเลยนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มันก็ ก็ได้ตามที่แกนเราเรา mark ไว้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมผม mark ไว้ ก็แจ๋วนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเลย เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ใส่ บูทตรงนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาตัวละห้าบาท แล้วก็ก็คว้านนิดนึงนะครับ คว้านออกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องมืออะไรไม่มีก็ หาเอานะครับ เครื่องมือบ้านๆนะ เทเปอร์ก็หัวต่อน้ำมันในรถยนต์นั่นเอง นะครับ เดียไปมาจาก <laughs> มาจากเครื่องมือซ่อมจักรยานของผมนั่นแหละนะ ถ้าใครดูคลิปซ่อมจักรยานผมก็จะเห็นเครื่องมือนี้บ่อยมากนะครับ โอเคนะครับ แจ๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นดี อันนี้ก็แน่นดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่แหวน แหวนตัวนี้มันจะมีขนาดเท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีแหวนพลาสติกรองอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ พอดีเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่ผ้าสักหลาดเข้าไปก่อนนะครับ ผ้าสักหลาดนี้มันจะอมน้ำมันไว้เพื่อคลายความร้อน อย่างที่ผมพูดตอนแรกนะครับ คลายความร้อนจากการหมุนของแกน ความร้อนเสียดสีที่มันเกิดขึ้น ระหว่างบูชกับแกนเนี่ยนะครับ อันนี้มันจะทำหน้าที่ในการล็อก พอเราเอาใส่ลงไปแล้วเนี่ย ตัวสักหลาดมันจะอยู่ประมาณเกือบครึ่งกลางเพื่อที่จะ ทำหน้าที่ค้ำนะครับ และถ่ายเทเหมือนซิลิโคนในคอมพิวเตอร์ครับ อันเดียวกันนะครับ ถ่ายเทความร้อนนะครับ จากนั้นก็เทน้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันตัวนี้แหละจะทำหน้าที่เหมือนหม้อน้ำรถยนต์นะครับ เอาให้ชุ่มนะครับผม เป็นถ้วยตัวนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ โอเค เขาไม่ลงเราก็ช่วยเหลือเขา ให้เขาลงไป เพื่อที่อะไร เพื่อที่เขาจะดันบูทไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ผ้าสักหลาดลงไป น้ำมันตามครับ โอเคครับพอมันเสร็จแล้วก็ใส่บูทไปนะครับ ใส่บูทไปเข้าตัว แล้วก็ดูบูทนะครับ ดูล็อกเกนครับ เสร็จแล้วก็ฝาปิดครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ประกอบชุดตัวมอเตอร์นี้เข้าไปนะครับ จะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาผมถอดเนี่ยไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เอาลูกศรเนี่ย mark ไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาปากกา mark ไว้เห็นไหมครับ ลูกศรเนี่ยจะมา ชนกัน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของแกนมอเตอร์ก็ดีนะครับ มันจะชี้ไปทางไหนหันไปทางไหนนะครับเห็นไหมครับ เวลาประกอบมันก็จะเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกับที่โรงงานเขาทำไว้ ล็อกไว้ คนละด้านก่อนนะครับ บางทีเราไปขันเข้าตัวเดียวก่อนนะฮะ มันจะปีนเกลียวนะครับ ขันก็เริ่มจากมุมทะแยงนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ไล่เลยครับ โอเคนะครับ หลังจากเราประกอบในส่วนแรก ส่วนมอเตอร์แกนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราจะมา ทดสอบพัดลมนะครับ พัดลมเนี่ยมันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็ผมก็เลยเอา กระดาษสีขาวมาผูกไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการทดสอบว่าหมุนถูกทางหรือเปล่า เราประกอบถูกไหมนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ดูนะครับ หมุนถูกทางนะครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะมาประกอบชุดสายเข้าไปนะครับ ที่ทำให้มันสายเนี่ยนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือจระบีนะครับ ผมก็ใช้จระบีจักรยานนะ เพื่อความลื่นไหล <laughs> บ้าจักรยาน เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปเลยนะครับ เราจะมี ชุดของเขาอยู่ จับท้ายนี่ประมาณสองตัวนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัว เป็นเกลียวละเอียดนะครับ ตรงนี้ถ้าขันเกี่ยวกับพวกนี้เป็นเกลียวละเอียดทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จระบีเหมือนกันนะครับ แต่ระวังนิดนึงนะครับ ในนี้มันเป็นชุดสปริงแล้วก็เป็น เม็ดลูกปืนสองเม็ดที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ทำหน้าที่ดึงขึ้นแล้วก็ให้มันสายไม่สายล็อกไม่ล็อกนะครับ ก็เวลาถอดออกมาก็จับไว้ดีๆ จับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะดีดหายนะ บีใส่เข้าไป ก็โอเค ปิดลงไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่ามันจะสายได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องไปซื้อชุดเฟืองสายมาอีกนะครับ เบอร์หนึ่ง เริ่มจากเบอร์หนึ่ง อ้าว สายได้นะครับ กลับมาสายได้แล้วเว้ย อะ เออ กลับมาสายแล้ว กลับมาสายแล้ว โอเคครับ มาดู stage ที่สามนะครับ ทั้งหมดจะมีสาม stage stage มอเตอร์ stage ชุดสายแล้วก็ stage ของการประกอบชุดใบพัดนะครับ วันนี้ขึ้น เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาใส่ไว้ทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จะมีเหตุผลบางอย่าง เรื่องน้ำหนัก servo หรือเปล่า แกงตัวนี้ลงไป ปิดพอดีนะครับ นี่ประมาณนี้ จากนั้นก็เป็นเรื่องของตะแกรงนะครับ ตรงใบพัดเนี่ยบางคนไม่ได้ถอดหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมขอแนะนำให้เอาจระบี ป้ายไว้หน่อย เพราะว่าไม่ใช่อะไร มันบางทีมันติดละลายมันร้อนเกิน แล้วก็ใบพัดติดละลายตรงเนี้ยก็มีนะครับ บางคนถอดไม่ได้ก็มี ใส่ลงไปเลย ดูเหลี่ยมดี ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกนี้จะหมุนกลับทางนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้นะ ไม่เหมือนกับตัวข้างในนะครับ อันนี้หมุนตามเข็ม อันนี้หมุนทวนเข็มนะครับ เวลาล็อกนะครับนี่นะครับ อ่ะ ตึงๆมือก็ ก็พอนะครับ ค่อยกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็ล็อกด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเทสกันเลยดีกว่า เสียบปลั๊ก อ่านี่เปิด เบอร์หนึ่งก่อน อันนี้เปิดเบอร์สามทิ้งไว้ เบอร์หนึ่งนะครับ โอ้ กลับมาเย็นแล้วโว้ย เออ เบอร์สองหน่อย อืม มันต้องอย่างนี้ ต้องเย็นแบบนี้ อ่ะ โอเคครับผม แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการเปลี่ยนแคปนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย นี่สายเดิมนะครับ สำหรับตัวใหม่แล้วก็บัดกี สายก็นะครับ อ่า ไล่ตะกั่วให้เขาก่อน เราจะได้บัดบัดกีง่ายๆ เสร็จแล้วก็ โอเค เปลี่ยนแคปเสร็จแล้วก็เทสอีกรอบนะครับ เบอร์หนึ่งนะจ๊ะ โห โห เบอร์หนึ่ง เป็นไง หลังจากเปลี่ยนแคปก็ไม่ได้เปลี่ยนแคป คนละเรื่อง นี่แคปสองไมโครนะครับ แบบแรง เบอร์สอง เบอร์สาม ชุดเฟืองเดี๋ยวไปเอาหาชุดเฟืองสายมาใส่อีกนิดนึง นี่ก็สายดีหรอกสายได้อยู่โอเคครับถ้าใครเจอปัญหา อาการหมุนช้าไม่หมุนไม่เย็นนะครับ ลองเปลี่ยนแกนดูบูทดูอะไรดูนะครับ เพื่อจะช่วยได้ให้มันกลับมาเย็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับยืดอายุไปอีก เจ็ดสิบบาทครับผม โอเคครับวันนี้ Bike Photo ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ